ยกให้
บ่หักก่อน
บ่หักดอก
สวัสดีครับช่องแจ็คกี้รถแห่แจ็คคิมซาวผม มื้อนี้มาเอา มาเชื่อมตู้ครับตู้ซ้ำกัน นี่ครับ ก็เดียวฟ้าออกมึงฟ้า นี่ครับฟ้าไทยออกครับ เดี๋ยวมาเชื่อมตู้โอ้ทางนี้เหลือนิดเดียวตัวนี้นี่ ต้องเอามาอีกจังหน่อย นี่ก็ซ้ำนี้ละ นี่ครับกระสีเชื่อมเนี่ยมัน อยู่ค่ากันนี่นะครับ เชื่อมไปแล้วซุ้มหนึ่งเดี๋ยวซุ้มหนึ่งนะครับบัดนี้ ได้แพ้อะไรแพ้แล้วมัน จับตา เป็นตากับบไดเซ่เดี๋ยวพักก็
นี่ห้อยเสียม
นี่ครับเสียมไว้หลายจุดอยู่ครับ จุดนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ย ก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่ครับทางหลังก็สิประมาณนี้ ข้างหลังก็สิประมาณนี้ครับข้างหลังนี่ สิมีอยู่12ดอกครับผมเป็นปาก21ครับผมดอกปาก21 12ดอกเป็นตู้เอกเศร้าครับผมตู้เอกเศร้าแล้วก็ดอก ซึ่งนี่เป็นดอกกิฟครับบ่แม่นดอกไอบ้าดอกกิฟนี่ เสียงนุ่มในการอยู่ครับดอกกิฟ ดอกง่ายครับหนักครับ อันนี้ดอกกิฟก็สิ ดอกกิฟจำได้ว่ามีอยู่8ดอกครับ แล้วก็ดอกข้างหลังสิเป็นดอกผสมครับบ่แม่นดอกร่วมกันทั้งหมดข้างหลังสิเป็นดอกละหำ สี่ตู้ทั้งสิเป็นดอกละหำครับผม ตอนนี้ก็เสียมได้แล้ว1 2 3 4 4ตู้ เหลืออยู่ เอ้า
เทิง
จักโมงแล้วเดี๋ยวเบิ่งเวลานะไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับ
บ่ายโมงกว่า
งวดบ่ายโมงกว่าก็ต้องกินข้าวกัน นี่ ไปอยู่สิไปกินข้าวครับเดี๋ยวยังไม่เห็ดต่อครับปลาเฮา มาครับหลังจากกินข้าวมาครับบัดนี้ มาหยับตู้ครับผมไกลแล้วครับนี่ เป็นเขาแล้วอันนี้เขาแล้ว ละ
นี่นี่
ฮะ
เดี๋ยวนี่นี่มันเลยออกมา
แล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง เสียมเลยครับบัดนี้ เดี๋ยว มา เปิดตู้หน่อยให้ไอ้น้ำ เป็นตากับพวกนี้บัดนี้ รับตาครับแต่ตาบ่มี เดี๋ยวก่อนนะ มาผมวันนี้มาจัดตู้ข้างหน้าครับผม นี่ข้างหน้าสิเป็นประมาณนี้ครับข้างหน้า
เอาตู้ไปไว้
เอาแต่อันนี้มากเขาก็พอแล้วมันได้อยู่นี่ไงข้างหน้าสิมีเสียงกลางอยู่นี่อีกความครับเสียงกลางข้างใต้นี่เห็นบ่ ตรงล็อก นี่ผมสิเชื่อมตู้ครับ ตู้สิห่างกันจักหน่อยครับนี่ ห่างกันนี่ครับจะความสูงสูงกว่าจักหน่อย กับพอดีกับรถเนาะครับนี่ประมาณนี้ นี่แหละครับตู้ กระทั่งหมด16ดอกครับผม8ตู้ ตู้คู่ เดี๋ยวผมไปเชื่อมไปครับบัดนี้ เชื่อมจัดตู้ไว้ แว่นตากับบ่มี ก็สิเสียบตาแล้วล่ะ เอานิ้วอันได้เอาลวดเชื่อมมาวะ
เอามาอยู่เดี๋ยวลงไปเอาก่อน
เอาไอศกรีมหุ่นมากินน้ำ นี่ครับพักผ่อนครับ พี่ขวัญอยู่ยุ่งเทิงพี่ ใช่ครับเดี๋ยวผมเชื่อมครับเดี๋ยวท้ายให้เบิ้งตอนเลี้ยวครับผม มาผมเดี๋ยวตู้กลางขึ้นครับบาทนี้ เราทาเบิ้งกันครับว่าคือจังได เดี๋ยวเด้อ เย็นเย็นเย็น ตั้งกล้องก่อน ปึ๊บปึ๊บ แก้ว
นี่หรอเป็นเสียงต่อ
หวานขึ้นมาได้หวาน
เราเมียนวัดเลยหรือว่า
มันหานวัดเลย เสียเวลากันเลย
ปิดแล้ว ปิดนั่ง
ทุสีวะขึ้นนี่
ใส่อยู่
เอาเลยป่ะ
นี่มันเป็นเครื่องไหม แล้วเก็บ
คือยังไงวะ
โดดไปรวด
ตัวขึ้นนี่
หัว
เย็ดเค เย็ดเค
จำบ่
ถอยอีกถอยอีก เขาต้องตรงได้เลยบอกเข้มเขาเดี๋ยว
ตรงบ่
เดี๋ยว เอา ขึ้น
เดี๋ยวข้างล่างติด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เอาลงเอาลง
ยกขึ้นไปทางแทงหนุนนะเอินไปยืนขึ้น ยืนขึ้นจับออกเขานิ้วเนาะนิ้วยืนขึ้น
ได้อยู่บ่
นี่แหละ
มันน่าสิได้เนาะ
มันสิบ่ได้อยู่นี่
บ้า
ยกชู้ช่วยกันไหม
เอามึงเปลี่ยนสูเปลี่ยนแล้วนึงมาเปลี่ยนข้างในได้ปะ
เอานิ้วยกขึ้นนิ้วยกขึ้น
อันนี้ เลี้ยวไปเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้น
เอาแก๊กมึงชู้ข้างล่าง เอินมึงชู้ไปมึงยกขามมันได้ไหม
อืมนะครับชูอยู่นี่
มันยกขามได้อยู่เนี่ย
เอา เออ
มึงเอาออกจากนั่นเนี่ยยกให้
อ่ะ มันบ่หักก่อน จะหัก
ต้องหักดอก
เอา เออ เอาได้ไปเดี๋ยวสักก่อน
ไปเอาลงพังนิ้วพี่
เอา เออ
มันเฮ็ดได้อยู่แล้วแต่ตู้นี่มันเฮ็ดบ่ได้
ไป
ไหนมันยาก นี่ยังบอกกูซุ่มอยู่
เอาไว้ตารางก่อนก็ได้แล้วดีไง
มันเข้าได้บ่หลัง
อ้วนกูเอาเขาขาดมาไงกู
เงาะ เงาะคือเงาะคือรวดว่านี่มันยกอันนี้เดี๋ยวเสียหาย
มันบ่มหมดแล้ว
มันยากความหมาย
มันสิดี ได้แต้มไหมเนาะขอแต้มจี้ไปซื่อ
พลาสติกไปเลยมันตอบครับขึ้นบ่
เหมือน ขามัน
นับบ่
ยับยับยับกูว่ายับจ้ะเสียว
ความหมายมันใส่ได้บ่ตู้นี่ว่าอย่างใส่บ่ได้เลย
ฮะ มันสิยาวเกินบ่
ผมว่าวัดเบิ่งอ่ะ นี่เอาติดแก่ไว้กันนะ ตู้เหนียวมันติดแก่
ตู้กลาง
เอาเขาติดเลย
โอ้ยประโยชน์ยันตู้กลาง เอานี่
ข้าแมงไฟเหลียวมันก็เสียง
นี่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  นี่ไหมคุณวัดไว้นี่ไหมนี่
เดี๋ยวลายบ่
สีป่ะ เพื่อที่จะตัดออกชัก น้ำได้อีกวันนี้หน่อย
บ่ได้ติดล่ะติดเล็กนี่
ย้ำออกมาข้างในอีก อีก อีก อ๋อย้ำไปเบิ่งดูที่นี่ ชุดละมันบ่ ชุดละบ่
ว่าได้ตัดก่อนบ่ วัดไม่รู้คิมเอาชั่วๆกันนะ
รับเมียนบ่มีอยู่
ตลับมือตลับเนี่ย
เกียร์เขาเลย
อ๋อ
วัดตู้ตัวของกลางนะ เท่าไหร่
103
103 เดี๋ยวหน่อย หมายไปก็จับไป
บ่ได้สัก
ยิงติดอยู่ประมาณ1 เส้นกว่า2 เส้น
ตัด
เดี๋ยวครับ
ว่ามีการตัดเกิดขึ้น
เรื่อง วัดเส้น
ได้
ฮะ
ได้พอดี
ได้พอดี พอดีเขายังยาก
พูดเข้าไปเข้าพุ่น
ไอ้แม่งับรถแม่
ยับรถจนขับบัตรนี่
ขางต่อไปให้ตรงนี้ใส่
เปิดทางนี่จะเปิดขึ้นเทิงไหนเลยเขาเปิดนี่บ่ได้
สีเรื่องก็มี ยกขึ้นทั้งหมด หนาเกิน
เออ โอ้ยไกลเลยล่ะ
เขาลงอีกได้หนึ่งไหนกัน
ได้เลย
ตู้ตามไป
เดี๋ยวเอาค้างกันดูครับ เอาจับเอาเด้อทางหมด
เอาข้างก่อน
เดี๋ยว
ยกยกยก
ยกข้าง เอาไป ปีนไปเลย ระวังมันติดตะแกรงเด้อโยกหามจีน้ำจับสองมือเออ
เอาไปตั้งได้เด้อ
ท่านเดินเอาก่อน
ตั้งแต่ทางนี้สาย ทางนี้นิ้วตั้งแต่
ปีนทางนี้แจ้งสีถึงนี่ลูกปอลูกปอยกไปยกไป เออ เอายกไปเลย
หมุนหมุน
หมุนก่อน
หมุน ยกดันมา
ตู้ของยายตู้สองอ่ะแล้วต้องหาเล็กที่เสือที่ตรงนี้ สีได้เขา ด่าเขาทุกคน ใช่
เรื่องหน่อยเถอะ
มันธรรมดา
เพราะรถสมาร์ทจักรนี่ทั้งขางมันบริติดซึ่งเขา
เอาว่าไปใส่เบิ้งก็ถือหัวคนใส่กับเจ้าฟ้านะ
บ่ได้ดี
หนึ่งสองเส้นผมบ่ได้ก็ได้ ถากขอบดอกตั้งหน่อยๆก็ได้ตัว วัดเบิ้งอะไรเยอะเท่าไหร่ เนาะ
ต้นหอมทาง
ผมไปเบิ้งไปหยัง
ได้ที่
ได้ดิ
มันจะ บ่ได้เขาคือติดได้ก่อนเขาต้องจับข้างนี้ก่อน เอา
เอาได้ปะ
ทางเลย
นี่แหละ
ไป
อันนี้จะว่าข้าง
เอาหัวเดี๋ยวยังก่อนทางเดี๋ยว
ไป ลงบ่ เดี๋ยว ต้องฟังก่อนหรือว่างทึ่ง เรียน
ถึงไล่มันได้ บนไล่มันตัวนี้ตรงพลิกไล่
เอาลงไปตั้งแต่
นิ้วออกกัน
สูสี
อันนี้มันที่เสียงเนี่ยแก
ไม่ธรรมดาต้อง
เสียงอะไร เสียงมันสอง เขามายับปกติแค่
เขาได้ก่อนก่อนนะ ยก ยกขึ้นข้างกัน
ข้าง
ไว้เนาะ
ได้ นอน ติดได้ดิ
หมุนได้หนึ่ง
เดี๋ยวมา
นี่
เดี๋ยว
ได้ต้องได้พอดี
ไป
หนึ่งไปเดี๋ยวค่าเล็กค่าเล็ก
เฮ้ยไอ้บ่
เฮ้ย
เหลือเฟือเหลือเฟือ
เกือบมันเด็ดจัด
นี่ครับใส่เรียบร้อยครับเสียงกลาง เสียงเบียด อาทิตย์นี้ นี่ครับสวยงามครับผมธรรมดาสิมีออกขางแต่ว่าทั้งขางเขามันปิดครับผมนี่ ขางเขามันปิด นี่ครับผมเบิ่งครับ มึน สวยงามสวยงาม ปิดนะนี่ครับสามารถรับชมในสองช่องครับผมช่องไอเอิญ Channel น้ำครับ
โอ้งามเลย
เนาะ ในการวะ
กลางออกแล้ว
ในการ สวยงามเลยวะถ่ายรูปกันนะเขา ใส่เล็กใส่นี่เขาให้งามมานี่ข้างหลังนี่
อันที่ได้จอใส่ตะเกียงเนาะ
ทั้งขางวะ
อืม
ทั้งขางแผนต่อไป
สายเครื่องมัน ใช้เลี้ยวเนาะเสียงแหลม ติดบ่
ติดแล้ว
ติดอยู่
บ่ถึงบ่ถึง
เฮ้ยอันนี้ยุงไต่นี่ยุงไต่
อยู่แต่
เครื่องอย่างบ่มีอีก
เอาเทิงตัวตะแกรง
บ่รับกันไปอีก
บัวอันนั้นบ่มีหยัง
มันจะโล่งเลยบ่
อันนั้นโค้งซื่อ
ให้อยู่กันเสียงแหลม หกใบ ให้บ่แม่นแต่อยู่ในห้องวัดได้3นี่เนาะแก
แรมได้3
ได้6
ข้างละ3 6
ไปซื้อ
<coughs> พอดีงาม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นกลาง10ดอก ข้างหลังอ่ะ นี่ครับก็ขึ้นแล้ว ถ่ายเบิ่งเลยรอชมครับ นิ้วถาซองหู้นี่ได้เด้อ
เดี๋ยวนะ จับไปกันหนักดิ
อ่ะ
มีต้องหลายคน
โอ้
ไป
อ่ะยกขึ้น
นี่เดี๋ยวข้างใต้ข้างใต้
ไปยังทั้งใจไปทางไหนนิ้ว
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาทางละนิดนึงนิดนึงไปล้างไปล้างไปล้างนี่นี่
ไปทางที่เคยว่าได้ระบาด
มันเลยไปหน้า
อยู่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาที่เขาเนี่ย
หรือว่าซ้ำนี่ไว้
เนี่ยไม่หลอกแก
ยิ้มยก
เอา
ยกแล้วกูนี่ยกได้
เอ้า
เขาขึ้นขึ้น
ขึ้นเทิงเขาได้หรอวะ
เอายกขึ้น เดี๋ยวนะ
งัดเครื่อง
เอาเลยยก
มัน เอาเดี๋ยวเอาลงเลยมาดิ เตะ
ลองกันนะ เอา
เอาเตะเขาเทิงเขาแล้วได้แล้ว เขาง่ายเมียน
ตั้งแล้ว ไม่ยกไหน นี่ยกไปแก ยกสูง
เดี๋ยว
เขาใส่สายไป
เอาลงขึ้นสูงจะเอาลงมา
เอายกขึ้นสูงเลยเห็นบิดนี่
เยี่ยมตัวเขามาไหม
เอาวางไว้ก็ได้
เดี๋ยวสายไฟออก
ข้างที่ตรงงามของว่า
เดี๋ยวสายไฟ
ลงมาก่อน
เอา เอาเขาได้เลย
เอายกขึ้นมาที่นี่
ยก
เอาแล้ว
ไต่เขาแล้ว
ตูดแจ็คขึ้นไปซุกหัวก่อน ชุบหัวเขาไปดูดิ ชุบเข้าไปข้างใน มันมาเขาชุบเข้าไปข้างใน ได้แล้ว
บอก
เอายกขึ้นไป เอา ยกเข้าไปข้างในอีกจ้ะ
เดี๋ยว
เออมันต้องแต่ออกก่อนวะ
ผมใช้ใจออกก่อนเลยครับ
ตั้งแต่ยันกับเขา ตั้งแต่ยันกับเขา
อ๋อนี่ซื้อแล้วข้างใต้
ปล่อยลงมา
เครื่องบ่เห็น
ว่าเปิดออกมาแล้วในอีกช่องเด็ด
หลวงพ่อ
ตัวเป็นตัวนี่
เหตุงานอยู่
เดี๋ยว เอา
ซื้ออยู่ในห้อง
เอาแก๊กชุบเข้าไป
รถอยู่นะมีเนย
เออ
โอ้ย
เยี่ยม
ว่าได้จะต้องบอก
มึงงับเข้าไปสุดๆมึงงับเข้าไปสุดๆเออ เอาบัดนี้ เออนี่ต้องสิได้
เอาเดี๋ยว
ทดลองมือเคลียร์ไปเดี๋ยวน้อง
ตัวว่างเนี่ยท่านละเฮ็ดหยังอยู่
ก็ผมถึง
เอาแล้ว
ทดลองมือหันนิดนึงกับว่าห้วยมันเป็นเสียงที่ว่าได้เห็นปั๊บเรียบปั๊บอีก พูดเข้าไปทดลองเบิ่งแล้วไม่เสียงรัดเลย ข้างนอกพุ่นหว่า ร้านเคียนพุ่นของมันเดินของมันลง
เอาเสียง ไปเสียง
ที่เสียงดังลูก
ใจเดียว เนาะ
สอนแน่เลย
เดี๋ยวตัวเครื่องจะ ใส่กันเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันติดแค่นี้
มาไป
มาฟังกัน
ไม่
อย่าไปรถยังแพงก็สลับไปกัน ไปก่อน
เอาเจ้าว่าสีสเปรย์ไว้อยู่ว่านั่นสเปรย์ที่แดงเอาละ
เออพ่อ
ทางหุ่นมาเลย ขึ้นไป
อหย่าง เบอร์ลาได้นี่ เดี๋ยว โทรไปบอกอันอีแม่นั่น
ถึงคุณนะ ที่เป็นอะไรเป็น
อันนี้ของทุกตัว
งาน
เรื่องไอ้ซุ้มไอ้ขยายตัวนี้ที่สุด
2-3 ตัว เดี๋ยวเอาฟังอีกเขาว่า
ไม่ไอ้เห็นอยู่วัดประม่วงแม่รถคันนั่นไหมของ ไอ้เดี๋ยวของไทยหนองคายว่าที แต่ว่า
นี่ครับใส่เสียงกลาง เรียบร้อยครับผมอันนี้เมื่อนี้เริ่มค่ำแล้วเพิ่งฟ้าฝน ก็กำลังมาครับผม มืดแล้วมื้อนี้ อันนี้ท่านละใส่ครับเดี๋ยวใส่ตู้กลางแล้วเดี๋ยวท่านละยึดตู้กลางครับ เดี๋ยวเดินไฟเดินยังเริ่มสวยงามขึ้นมาแล้วครับผม นี่ครับ ผู้ใดติดตามเรื่อยๆก็สิเห็นความคืบหน้าเรื่อยๆครับผม กำลังสวยงาม
ก็ได้ลองแล้วก็ได้ลองแล้ว
ใกล้ได้ลองแล้ว อีก 2 อาทิตย์ไป
ช่วงนี้ ก็ลองขี่รถเล่นก่อน
<laughs> ขี่รถรอก่อนช่วงนี้ ที่นาใส่ตู้ใส่ดอก ที่นาใส่ตู้ใส่ดอกที่เฮือต่อสาย ที่ตึงในร่อง3 อาทิตย์ นี่ครับทั้งหน้าโอ้รถคันใหญ่ดี เฮ็ดนี่แล้วระบบเสียงแล้วก็เริ่มเฮ็ดไล่เฮ็ดลวดไล่เนาะ จะเกี่ยวไล่ได้หรอปะ โอ้คันใหญ่ดี เดี๋ยวอัปเดตลงเพจลงช่องครับผม เดี๋ยวเฮ็ดตะเกียงซุ่มนี้ไหม ฟิลเตอร์มาใส่ไหม นี่มาใส่ไหม เชียร์ทั้งหนาโอ้งามเลยว่ะ จัดตู้ดีๆ เบิ่งครับเดี๋ยว พาเบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ถึงๆมันบ่ติดเสียงกลางผมว่าสิออกดีอยู่แต่ว่ามันติดเสียงกลางครับผม เบียดก็สิจักจั่งใด แต่ว่าก็สิดังดีกว่าคันเก่าดอกครับ เพราะว่าคันใหญ่กว่าพื้นที่หลายขนาดคันแคบ หัวมันปิดหลายครับ อันนี้เบียดก็สิ มีพื้นที่ออกมาหลายครับเพราะว่านี่มันกว้างกว่า นี่ครับทะเบียนเลขต้องออก ซื้อมาเลขท่านออกจักเทียอยู่ครับ คลิปนี้ก็เป็นอัปเดตครับผม เราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ